โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดคนดูสตอรี่ ไอ จี ของเราอย่างง่ายๆนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์วิดีโอนี้ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้ช่อง อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ โอเคก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพิ่มยอดคนดูสตอรี่ ไอ จี ทำยังไง ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆกดไปที่แอป Google ในโทรศัพท์เราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาลิงก์มาวางแล้วก็เข้าไปเลยนะ เอ่อลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ให้นำลิงก์นั้นมาใช้ได้เลยนะครับ มาเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ พอเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้กดปุ่มอันนี้นะ ที่เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะ แล้วเราก็กดติ๊ก confirm ไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินเพื่อไปต่อนะครับ พอโฆษณาเด้งให้กดปุ่มกลับนะครับ กดปุ่มสีน้ำเงิน พอโฆษณาเด้งให้กดปุ่มกลับนะครับ กดปุ่มสีน้ำเงิน โฆษณาเด้งกดกลับ กดปุ่มสีน้ำเงิน โฆษณาเด้งกดกลับ ทีนี้มันจะเด้งมาที่หน้านี้ครับ มันจะให้เรารอห้าวินาทีครับ เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ กดปุ่มสีเขียวนี่นะครับ โฆษณาเด้งกดปุ่มกลับนะครับ รอสักครู่นะครับ กดปุ่มสีเขียว โฆษณาเด้งกดกลับ รอให้มันห้าสี่สามสองหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับ สามสองหนึ่งศูนย์โอเคเพื่อนๆพอมันศูนย์แล้วก็ให้กดปุ่มสีเขียวนี่เลยนะครับ ง่ายๆนะเพื่อนๆ มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี่เลยนะครับเพื่อนๆเร็วมากเลยนะเพื่อนๆ โอเค หน้าตาเว็บไซต์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีเขียวเข้มๆนะครับ นะ สีเขียวเข้มๆนะ กดปุ่มตรงนี้เลย ปุ่มที่ go เนี่ย กดเลย เพื่อเพิ่มยอดคนดู Story ไอ จี เราอย่างรวดเร็วทันทีนะครับ ทีนี้ด้านล่างนี้ก็จะให้ใส่เป็น username นะครับ ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้ ไอ จี ของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยผู้ใช้ ไอ จี เราต้องเอ่อ ไอ จี ของเราเราต้องตั้งเป็นสาธารณะก่อนนะครับ หรือใครทำเป็น private อยู่ก็เปิดเป็นสาธารณะก่อนนะ พอเพิ่มยอดคนดู Story เสร็จค่อยปิดนะครับ ก็นี่นะครับ ผมได้เพิ่งเพิ่ม Story ไอ จี ลงไปเลยนะ เห็นไหมครับ มีคนดูแค่ศูนย์คนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครมาดูนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเพิ่มได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยก็ให้เพื่อนๆกลับมาที่แอป Google เรานะ แล้วก็เห็นช่องนี้ไหมครับ ให้พิมพ์ชื่อผู้ใช้ ไอ จี ถ้าต้องการจะเพิ่มยอดเอ่อคนดู Story เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ชื่อผู้ใช้ ไอ จี เข้าไปเลยนะครับพิมพ์ผมก็พิมพ์ชื่อผู้ใช้ ไอ จี เข้าไปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็กดปุ่ม Send นี่เลยครับ ปุ่มด้านล่างนี่นะ โอเค มันก็จะให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะให้เลือกว่าเราจะเพิ่มสตอรี่อันไหนนะ ก็จะเป็นอันนี้เลยล่าสุดที่ผมเพิ่งลง ก็กดเข้าไปเลยนะ กดไปที่รูปที่เราลงสตอรี่เข้าไปนะครับ มันก็จะพิมพ์มีช่องขึ้นมาให้พิมพ์นะครับ เราก็พิมพ์เลขหนึ่งร้อยใส่เข้าไปนะครับ นะครับ เพื่อนๆพิมพ์เลขหนึ่งร้อยใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่ม send ด้านล่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหมุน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 สักครู่นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งยอดคนดูสตอรี่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันได้จริงหรือเปล่านะเพื่อนๆ มาดูกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มาจริงๆนะครับ ยอดคนดูสตอรี่มาจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ รวดเร็วทันใจนะครับ เป็นโพสต์ที่ผมเพิ่งลงเมื่อกี้นี้เลยนะ เดี๋ยว refresh ให้ดูรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ยอดคนดูสตอรี่ ไอ จี มาจริงๆนะครับ แล้วทำอย่างนี้ได้ตลอดทุกวันนะครับ ง่ายมากๆนะเพื่อนๆ เป็นไงครับเพื่อนๆกับวิธีง่ายดายขนาดนี้นะครับ อย่าลืมชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน และเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะ เพื่อนๆอย่าพลาดคลิปอื่นๆในช่องนี้นะครับ เพราะว่ามีแต่คอนเทนต์ที่สุดๆเลยนะครับ ปั๊มยอดฟอลฟรีๆนะครับ ปั๊มยอดไลค์ มีเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆลองไปดูกันครับ ถ้าใครอยากมี ไอ จี ปังๆนี่ห้ามพลาดคลิปทุกคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปไล่ดูกันได้นะครับ แล้วสำหรับใครที่สนใจซื้อยอดฟอล ไอ จี อย่าเพิ่งไปนะครับ สำหรับใครที่ต้องการซื้อยอด ฟอล ไอ จี ยอดผู้ติดตาม ไอ จี ยอดไลค์ ไอ จี Instagram นะครับ หรือแม้กระทั่งยอดผู้ติดตาม TikTok นะ สามารถติดต่อมาที่ ไอ จี D I M I T R I underscore หกสาม S ได้เลยนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็ลองติดต่อมาดูได้นะครับ นะครับ เพื่อนๆก็ลองติดต่อมาได้นะ ก็สนใจทักรายละเอียดมาได้ ดี เอ็ม ไอ จี ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ